คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเบลณฐิตาอินชัยยงนะคะ อายุสามสิบสี่ปี อาศัยอยู่กรุงเทพ เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญสองค่ะ วันนี้หนูจะมาส่งการบ้าน เป็นเรื่องของเหตุการณ์ประมาณ สองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือได้เจอกับเหตุการณ์ที่ เหมือนเราได้เห็น ได้เห็น พี่กับเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมัน อยู่ๆมันก็รู้สึกแปลกๆค่ะ มันมีความคิดแวบขึ้นมาว่า เขาไปคุยอะไรกัน เขาไปทำอะไรกัน คือหนู พอมันรู้สึกตัวเนี่ยค่ะ อยู่ๆมันก็รู้สึกแบบโอ้เสียใจค่ะ รู้สึกเสียใจ เสียใจหนักมากเลยแล้วบอก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เหนื่อย ตอนนั้นคือแบบ ก็พยายามคุยไปด้วยนะคะ แล้วก็เห็นตัวเนี้ย คือหนู หนูก็พยายามดู
น้องเบลหลุดไหมคะ อ๋อมาแล้ว เปิดไมค์ได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่เปิดให้นะ ค่ะ
พอ พอมัน พอมันได้เห็น พอมันเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ มันก็ทำให้หนูได้เห็น ได้เห็นความ ความ ความอยากในใจเราอะค่ะ ความ ความอยากได้ดั่งใจที่แบบ เราอยากให้เขา ทำอะไรแล้วแบบ บอกเราก่อน คุยกับเราก่อน ปรึกษาเราทุกเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ คือพอมันเจอเหตุการณ์เนี้ยค่ะ วันนั้นหนู หนูก็มีโอกาสได้ทบทวนได้คุยกับตัวเองนะคะ ระหว่างนั้น มันก็ พอมาเมื่อวานอีก ก็มีโอกาสได้ได้คิดทบทวนถึงเหตุการณ์ครั้งก่อนนั้นมันก็เลยทำให้หนูเห็นว่าแบบหนูติดอยู่กับ ตัวที่แบบ คนที่เรารักหรือคนที่สำคัญของเราอะค่ะ ทำอะไรต้องบอกเราก่อนปรึกษาเราก่อน คุยกับเราก่อนทุกเรื่องเพราะว่า มันทำให้หนูอะค่ะไปไปเห็นเรื่องที่แบบ มันฝังใจเราอะค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับเหตุการณ์ที่มันทำร้ายจิตใจเราในอดีตนะคะว่าแบบ เรามารู้อะไรเองทีหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมัน มันมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เวลาที่คนในครอบครัวหรือใครก็ตามที่เราเห็นความสำคัญนะคะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ พอเรารู้ว่าเขาทำอะไรเรารู้ทีหลังอะค่ะโดยที่เขาไม่ได้บอกเราก่อนหรือเขาไม่ได้ไม่ได้คุยกับเราก่อนมันจะรู้สึกว่าแบบ อยากจะไปพูดกับเขาเลยค่ะว่าแบบ เฮ้ยต่อไปอะทำอะไรอะ บอกก่อนสิคุยกันก่อนสิอะไรแบบเนี้ย คือหนูจะมีตัวเนี้ยค่ะค่อนข้างค่อนข้างหนัก แล้ว พอได้มาเจอ พอได้มาเจอแพทย์วิถีธรรมใช่ไหมคะมีโอกาสได้แบบ เรียนรู้ หนูก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแล้วนะคะ เหมือนกับได้เห็นตัวเองว่าแบบเวลาที่ มันเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆอ่ะ หนูก็เห็นว่าหนูทำได้บ้างไม่ได้บ้างหยุดคำพูดที่อยากจะพูดเดิมๆ ได้ จากที่แบบคำพูดที่เคยพูดว่าแบบ เฮ้ยทำไมทำอะไรไม่คุยกันก่อนล่ะอะไรแบบเนี้ย ก็ทำให้เราหยุดคำพูดนั้นได้บ้าง แต่บางทีก็ไม่ได้แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะ ทำไมมันรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมมันเสียใจขนาดนั้น ทำไมมันแบบ โอ้มันเสียใจมันบอกมันไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ววันนั้นเลยรู้สึกว่าแบบมันทุกข์มากค่ะ มันทุกข์กับความความที่อยากให้ใครทำอะไรแล้วบอกเราก่อนคุยกับเราก่อน วันนั้น หนูเลยรู้สึกว่า หนูก็ไม่รู้ว่ามันยอมจริงๆหรือเปล่านะคะแต่มันรู้สึกว่าแบบมันไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะหนูหนูก็เลยมีโอกาสได้คุยได้บอกว่าแบบ เห็นเห็นหรือยังว่าความที่เราอยากได้แล้วมันไม่ได้ มันหนูก็พยายามคุยนะคะตอนนั้น มันคือขโมยนะ การที่เราอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้ มันทุกข์ไหมมันก็ทุกข์ค่ะตอนนั้นรู้สึกว่ามันทุกข์มากมันบอกว่าไม่เอาแล้วเห็นทุกข์จากความอยากความอยากที่ ความคิดเดิมๆซ้ำๆของเราในหัวค่ะ ซึ่งมันกี่ปีแล้วไม่รู้ว่าที่เราอยู่กับความคิดเนี้ยความคิดที่แบบ ใครทำอะไรต้องบอกเราก่อนนะ ใครทำอะไรต้องคุยกับเราก่อนนะ พอเวลาที่มันมันรู้อะไรเองทีหลังอะค่ะ มันเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งแรกอะค่ะแล้วไปเสียใจกับเรื่องนั้นมากมากจนทำให้หนูไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว พอเวลามันเจอหนูก็จะถ้าเป็นแต่ก่อนหนูก็จะแก้ไขสถานการณ์แบบเดิมๆโดยการบอกคนอื่นให้ทำในสิ่งที่เราต้องการเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกแต่ณวันนี้หนูได้มา เรียนรู้และ ปรับเปลี่ยนที่ตัวเอง จากความคิดที่ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างทันบ้างไม่ทันบ้างจนมาล่าสุด มันได้เห็นความทุกข์จากความอยากได้อันนั้นมากๆแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เอาแล้วค่ะ หนูก็ จะมาบอกเล่าสภาวะประมาณนี้ค่ะอาจจะสื่อสารไม่แน่ใจว่า ชัดเจนไหมนะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเบล ตอนนี้เบลรู้สึกว่าเบลมีความผาสุกกับตรงนี้แล้วหรือยังคะ
มัน มีความรู้สึกผาสุกหรือยังเหรอคะ ไม่แน่ใจค่ะแต่หนูรู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่อยากทุกข์แบบนั้นอีกแล้วอะไม่อยากได้เขาจะบอกเราก็ได้ไม่บอกเราก็ได้รู้สึกว่าไม่อยากทุกข์แบบนั้นอีกแล้วค่ะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วมันทำได้หรือยังทำทำได้หรือยัง
ทำได้หรือยังไม่แน่ใจค่ะเพราะว่า
อืม
ล่าสุดเหมือนมันเพิ่งไม่กี่วันเนี้ยค่ะยังยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่กี่วันแต่ว่ามันยังรู้สึกอยู่ใช่ไหมคะ อืมมันยังรู้สึกอยู่ มันเป็นมันเป็นกิเลสตัวที่แบบ แบบให้ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางน่ะเราให้ความสำคัญกับกับตัวของเรา แล้วเราทีนี้น่ะเราก็เลยมันก็เลยทำให้เรา คิดว่าเออ ยังไงต้องบอกก่อนนะต้องบอกเราก่อน เนี่ยตัวนี้นะคะที่มันเป็นตัวที่ว่าเออ ให้ความสำคัญกับตัวเองมันก็คืออัตตามานะอย่างหนึ่งอ่ะ ที่มันมีอยู่ในตัวเราซึ่งมันเป็นตัวที่ ที่อ่ะมันเป็นด้านของ อืมมันเป็นรูปที่มันอยู่ข้างในจิตเราอ่ะ แล้วตัวมานะนี่สุดท้ายมันจะเออมันละเอียดมากมันเป็นตัวที่ละเอียดอยู่มันอาจจะยังอยู่ก็ได้แหละแต่ว่า มันมีเหตุการณ์มาอีกมันก็คงจะยังรู้สึกอีก แต่วิธีการล้างเนี่ยเขาเราล้างการให้ความสำคัญของตัวเรา คือการที่เรา คิดว่าเราสำคัญนี่แหละมันทำให้เราคิดว่าถ้ามีอะไรคนอื่นต้องมาบอกเรานะ ตรงนี้น่ะมันเป็นความกลางของ ของจิตวิญญาณของเรานะ ว่าเราจะต้องรู้เรื่องเราจะต้องรู้ทุกเรื่องหรือว่าเราจะข้อมูลนี้เราจะต้องรู้ตัวที่เราจะไปล้างตัวนี้ในความจริงอ่ะในความจริงของชีวิตอ่ะถ้าเราจะมามาคิดแบบสัมมาทิฏฐินะคะ มีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกตรง ว่าเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องมาบอกทุกเรื่องกับเราก็ได้ ทุกคนก็มีอิสระในการที่จะประมาณการกระทำของเขาว่าเขาจะคิดพูดทำหรือจะบอกอะไรใครอย่างไรอย่างเงี้ย โดยที่นั่นเป็นอิสระของเขาถ้า ถ้าเรามีบทบาทที่สำคัญกับเรื่องนั้นๆท่านก็คงจะบอกเราแหละ แต่บางทีตรงส่วนนี้น่ะมันไม่ได้ต้องการการตัดสินใจของเรา หรือว่าความคิดเห็นของบางท่านน่ะคิดว่าความคิดเห็นของตนเองก็พอแล้วอย่างนี้นะคะ ก็พอแล้วไม่ได้ต้องการความคิดเห็นเพิ่มเติม ยิ่งสบายสิเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แล้วเราจะไปอยากรู้ทุกเรื่องกับคนทุกคนแล้วให้ทุกคนมาเห็นความสำคัญของเราก็คือมายึดโยงอยู่ที่เราอ่ะตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันเป็นการ ผูกเราทำให้คนนั้นนั้นอ่ะไม่โตด้วยค่ะ ไม่ได้เติบโตไปในส่วนที่จะประมาณหรือคิดพูดทำอะไรตามอิสระของแต่ละท่าน ตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่ท่านยึดเราหรอกตอนนี้เราไปยึด เราเป็นยึดไปยึดว่าทุกท่านต้องหรือว่าท่านนั้นๆต้องมาให้ความสำคัญกับความเป็นเรานี่แหละหนึ่งก็คือเรื่องของความสำคัญของตัวเองก็คือการให้ความสำคัญของตัวเองซึ่งถ้าเราแบบ เอาอ่อนน้อมถ่อมตนลงไปว่าเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก จะบอกหรือไม่บอกก็ได้นี่ค่ะ ซึ่งถ้าไม่ได้บอกเนี่ยก็ดีนะเราก็หามุมดีหาข้อดีของการที่ไม่ต้องบอกเราว่านั่นคือ คือความเติบโตของคนที่จะประมาณการกระทำหรือคิดพูดทำอะไรด้วยด้วยตัวของท่านนั้นๆเองนั่นก็คือเรายอมรับแล้วเราเคารพผู้อื่นในเรื่องของการประมาณของท่านนั้น ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ เราก็ไม่รู้ด้วยใจที่เป็นสุขได้เออไม่รู้ก็ไม่ต้องคิดนะไม่ต้องเสียพลังงานไปไปคิดพูดทำต่อด้วยแล้วเราก็อ่า ถ้า มันมีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องได้ช่วยเหลือสมมติว่าพี่น้องเราที่เราคิดว่าจะต้องบอกเราก่อนน่ะ ท่านประมาณว่าไม่ต้องบอกหรือท่านทำไปแล้วมันมีความผิดพลาดบกพร่องมา ท่านก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือเราก็ได้นั่นก็คือตอนนั้นน่ะมันเป็นวาระที่เราจะต้องไปช่วยละ แต่ก่อนนั้นน่ะมันมันยังไม่ใช่งานที่เราจะต้องไปทำตรงนี้น่ะเราก็ทำด้วยความยินดีได้ คือ การจะไปให้ใครให้ความสำคัญกับเราเนี่ยเราไปกำหนดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เรากำหนดไม่ได้นะและถ้าเราจะมาทุกข์ใจกับเรื่องที่เรากำหนดไม่ได้อยู่นี้เนี่ยเราเอ่อเราโง่หรือเราฉลาดล่ะ
โง่ค่ะ
<laughs> นั่นแหละการไปที่จะไปกำหนดในสิ่งที่มันไม่ใช่เราทำได้อะ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราเอาไปไปยึดโยงอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็มีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์กับทุกข์แต่ว่าถ้าเรายินดียอมรับกับสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้มันจะเกิดขึ้นก็เราก็ยินดีกับสิ่งนั้นองค์ประกอบเหตุปัจจัยให้เกิดแบบนั้นแต่เมื่อณเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในสิ่งที่เราคิดว่าเออถ้าเรารู้เราช่วยก่อนหรือเรามีความอ่าเรารู้ก่อนนี่จะดีกว่านี่แหละแต่ตอนนั้นมันไม่ได้รู้ก่อนมารู้ทีหลังเราก็ยินดีที่จะร่วมมือช่วยแก้ไข ตรงนี้น่ะเราจะเป็นคนที่แบบสูงค่ามากกว่า มากกว่าการที่จะมีค่าเมื่อใครจะทำอะไรต้องมาบอกเรานะต้องมาบอกเราก่อน ตรงนั้นแล้วเราก็เป็นการที่เราให้เกียรติคนอื่นด้วย ให้คนอื่นมีอิสระในการที่จะคิดด้วยโดยที่เราไม่เอาจากเขา เอาสิ่งตอนนี้เนี่ยเราเรามีตัวที่จะเอาจากผู้อื่นอย่างมากเลยตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เราต้องล้าง ที่เราต้องล้างออกไปแล้วเราจะเป็นสุขมากเลยยิ่งใครไม่ต้องมาบอกอะไรเรานะทำอะไรได้ ได้เองได้เลยนี่ก็คือการเติบโตของเขาเราก็ยิ่งจะยินดี อ่าแต่ว่าเมื่อเดือดร้อนนะเมื่อเดือดร้อนเมื่อมีเรื่องที่เขาแก้ไม่ได้แล้วเราค่อยมาอ่ามาบอกเราให้เราช่วยแก้นะแล้วก็อ่า ตรงนั้นน่ะมันมันมันยิ่งใหญ่กว่าอีก การที่เอื้อให้คนได้เติบโตน่ะมันยิ่งใหญ่กว่าการที่ทำให้คนต้องมาผูกติดอยู่กับเราอีก ตรงนั้นน่ะเราจะเป็นอิสระมากกว่า แล้วก็น่ายินดีมากกว่าน่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าที่ท่านนั้นๆได้ทำสิ่งนั้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งเรา โอเคไหมกับ แนวคิดอย่างนี้
โอเคค่ะ
มันตรงหรือเปล่าไม่รู้เพราะพยายามฟังให้ชัดอยู่ไม่รู้ตรงกับที่ เบลรู้สึกหรือเปล่านะคะ
ถ้า ตรงค่ะเดี๋ยวหนูหนูจะลองไปนั่งทบทวนตัวเองดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ แต่ก็ ก็ก็มีโอกาสได้ได้เหมือนกับ ที่ครูแนะนำบอกว่าเหมือนเรา เราเราเอาตัวเรา เราเอาตัวเรา
เป็นศูนย์กลาง
จุดศูนย์กลางค่ะ
อืม
ก็จะพยายามไปปรับปรับความคิดของตัวเอง ตรงนี้ให้มันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราให้ความสำคัญกับตัวเรา เราให้ความสำคัญกับตัวเรา เราไม่สำคัญมันก็ได้ ตรงนี้นะคะ ตัวที่เราจะต้องล้าง บางเรื่องกับบางเรื่องกับบางคนเนี่ย เราไม่สำคัญก็ได้ สำคัญบางเวลาก็ได้ อย่างนี้เนี่ยเราก็จะผาสุก เออ เวลาสำคัญเราก็ช่วยเต็มที่นะ ถ้าเราสำคัญกับเรื่องนั้นๆ เราก็ อ่า ยินดี ยินดีเต็มที่ แต่ในเวลาที่เราไม่สำคัญ เราก็ยินดีเหมือนกัน เราไม่สำคัญ อ้าว ท่านนั้นทำสิ่งนั้นได้ละ ไม่ต้องมีเราก็ได้ อย่างนี้ ตัวนี้เราจะเป็นอิสระมากกว่า ไม่ไปทุกข์ใจกับพฤติกรรมของใคร ซึ่งเรากำหนดไม่ได้ ค่ะ ก็ ก็จะฝากประมาณนี้ค่ะ มีพี่น้องจะเพิ่มเติมเชิญได้เลยค่ะ ตอนนี้เห็นแต่เบลกับตัวเองค่ะ
ค่ะ อันนี้อันนี้ป้าโสก็อยากจะอยากจะเล่า ประสบการณ์ของป้าโสให้น้องเบลฟังนะคะ คือคือที่ที่น้องเบลเล่ามานี้คือคือสมัยก่อนป้าโสก็เป็นเป็นแบบนี้คือเหมือนกับว่าในครอบครัวน่ะเราเราเป็นใหญ่ เราเป็นเราเป็นผู้จัดการเราเป็นเราเป็นทุกอย่างในครอบครัว ใครจะทำอะไรต้องบอกเราก่อน ต้องปรึกษาเราก่อน เราต้องรู้ทุกเรื่อง ทีนี้ พอพอเรารู้ทุกเรื่องอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เราจะมามาทุกข์กับเรื่องของคนอื่น ซึ่งซึ่งสิ่งที่เขาไปกระทำนั้นอ่ะ เราไม่เห็นด้วยเราเราไม่ชอบ แต่ แต่เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ เราก็เขาคือเขาก็ทำเขาก็เขาบอกแต่เขาก็ทำ แล้วมันมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ดั่งใจเราเลย เราเราก็มีแต่ความทุกข์เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามเอ๊ะทำไมเรา เราไม่ถูกใจเลยเขาก็บอกว่าเขาบอกแล้วไง เขาบอกแล้วว่าเขาจะทำอย่างนี้เขาจะเขาจะเอาอย่างนี้เขาจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่เขามาบอกเราสิ่งที่เราต้องการรู้จากพฤติกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมันทำให้เราทุกข์อ่ะ เราเราไม่มีเวลา มาดูจิตดูใจของเราเลย เราเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เออการรู้กับการไม่รู้อันไหนจะดีกว่าแต่พอพอหลังๆพอเราเราทุกข์ เราทุกข์หลายเรื่องเราทุกข์เกินขนาดว่า เรา เอ๊ะเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้มั้ง หลังๆเราก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้หรือบางทีก็ตัดรอบไปเลยว่า ไม่ต้องมาบอกนะต่อไปนี้จะไปไหนไปทำอะไรไม่ต้องบอกนะ มันมันมีความรู้สึกว่า มันโล่งขึ้นน่ะ พอได้มาฟังธรรมอาจารย์พอได้รู้จักคำว่าวางแล้วก็ตัดรอบเนี่ยอุ้ยมันโล่งมากเลยค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้พอพอไม่อยากไม่อยากรับฟังเอ่อไม่อยากให้ใครมาขออนุญาตหรือไม่อยากให้ใครมาบอกอะไรเราก่อนเนี่ย มันมีความสุข มันมันเหมือนเรามีที่ว่างในสมองเยอะ เราไม่ต้องไปแบกอะไรของใครไว้เลยใครอยากจะให้เรารู้เรื่องอะไรเขาก็มาบอกเองถ้าเกิดว่าในในสิ่งนั้นๆในเรื่องนั้นๆที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมเขาก็จะมาบอกเขาก็จะมามาเล่าให้เราฟังเอง จนจนเดี๋ยวนี้ในหมู่กลุ่มเพื่อนที่สนิทเขาก็จะแซวๆกันว่า เอ่อเรื่องนี้เขารู้กันหมดแล้วยกเว้นป้าโสช่วยไปบอกป้าโสหน่อยนะ <laughs> ก็ ก็ก็อ่ะก็โอเคก็ มันมีความรู้สึกว่ามันมันดีกว่าที่เราจะมายึดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยเขาไปทำกันยังไงอะไรยังไงเงี้ยค่ะ คือคือ เอาง่ายๆอย่างอย่างอย่างเหมือนเหมือนเมื่อวานนะคะรายการสายด่วน รายการสายด่วนปกติเอ่อป้าสุก็จะต้องเป็นพิธีกรด้วย ทีนี้เราก็ประชุมกันแล้วว่าคนนั้นติดภารกิจนู่นนี่นั่นป้าสุก็บอกว่าไม่เป็นไรเสร็จจากรับการบ้านแล้วป้าสุก็ต่อสายด่วนได้เลย แล้วปรากฏว่าน้องๆเขาก็จัดสรรเวลากันลงตัวเรียบร้อยเขาก็บอกว่าป้าโสนั่งมานานแล้ว <laughs> ให้ป้าโสพักแล้วก็ แล้วก็เขาก็วางแผนอะไรของเขาเรียบร้อยแต่ป้าโสไม่ได้เข้าไปดูในในในหมู่กลุ่มที่เขาที่เขาตกลงกันก็เตรียมตัวเรียบร้อยพอเสร็จจากรับ การบ้านก็เตรียมตัวว่าเป็นพิธีกรสายด่วน แต่พอพอ รายการเข้าน้องๆเขาก็ทำกันไปป้าโสก็ว่าเอ้านี่ตัวเองไม่ต้องเป็นนี่พิธีกรก็หลับเลย <laughs> ก็มีความรู้สึกอุ้ยได้พักเต็มที่เลยแล้วได้ตื่นขึ้นมาฟังอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราตัดได้ถ้าเราตัดรอบได้เราเราจะมีเวลาเป็น คือเป็นของตัวเองแล้วเราจะทำอะไรได้อีกเยอะเลย ในชีวิตของเราอะค่ะค่ะก็ก็อยากจะบอกประมาณนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
น้องเบลนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเบลค่ะ ล้างตัวยึดมั่นถือมั่นนะคะ ล้างตัวนั้นแล้วเราก็จะจะโล่งขึ้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องเบลก็เห็นทุกข์แล้วล่ะ ในอริยสัจสี่เห็นทุกข์แล้ว เราก็มาล้างตัวนี้แล้วค่ะ ล้างตัวทุกข์ของเราที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่ อยากเป็นคนสำคัญ <laughs> ความสำคัญ ค่ะ อนุโมทนาค่ะน้องเบลเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปที่อาประภาพันธ์นะคะพี่โส
ใช่ค่ะ